แม่
ไหน อ่ะ ไหนเอาให้น้องดูซิ ป๊าป๊ากับแม่อยู่ไหน ไหนเอาให้แรบบิทดูน้อง ให้น้องดูซิ ป๊าป๊ากับแม่อยู่ไหน อ๋อ โอเค โอเค อ๋อ โอเค ฮัลโหล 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 น้ำอุ่นกินข้าวยัง กินยังคะ กินข้าวยัง น้ำอุ่นกินข้าวยัง อ๋อ กินแล้ว โอเค โอเค ฮัลโหล น้ำอุ่นคนสวยอยู่ไหนคะ คนไหนชื่อน้ำอุ่นคนสวยคะ น้ำอุ่นคนสวยอยู่ไหนคะ อ๋อเหรอ คนไหนเป็นน้ำอุ่นคนสวย โทรคุยกับน้องอ่ะ โทรคุยกับน้องอ่ะ ดูแรบบิทถีบเลย สวนสัตว์ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรากลับมาจากเที่ยวจะพาไปสวนสัตว์นะคะ ใครไปสวนสัตว์ยกมือขึ้น ใครจะไปซาฟารียกมือขึ้น โอ้ ไปดูอะไร น้ำอุ่นคนไหนคะ คนไหนชื่อน้ำอุ่น น้ำอุ่นคนไหน อ๋อ นี่เหรอ แล้วน้องคนไหน โอ้ แล้วแม่คนไหนแม่อะ โอ้ โอ้ โอเค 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 น้องร้องใช่ไหม อ๋อ อ๋อ น้ำนะ น้ำอุ่นเฝ้าน้องนะคะ เดี๋ยวแม่มา แม่ไปห้องน้ำแป๊บเดียว โอเค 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 เดี๋ยวตกนะลูกนะ น้อง